อืม ไป
กูมีระบบ auto เพื่อนสบายหน่อย
พร้อมสุดๆเอ้า กองทัพต้องเดินด้วยท้องไง ไม่งั้นเราจะไม่เต็มที่หัวสมองมันจะไม่วิ่ง
เรื่องกำลังอร่อยเลยสัตว์ กำลังอร่อยเลยอ่ะแบบฟินๆอ่ะ
จริงๆลงเกาะตายเลยก็ได้นะ
โอ้
รถคนปู่เอ้ยไม่รถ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 กระบะ
ไอ้อย่างน้อยเรา
รถปู่รถปู่ข้างล่างเอารถปู่ข้างล่างนะ
ไอ้พี่บอกว่าวันนี้
รถกระเดี๋ยวพี่รถกระบะ
มีรถกระบะตรงหมู่บ้านด้วยอ่ะเอ้ยก็ไม่มีคนลง
ได้พี่รถกระบะ เออโกดังก็ไม่มีคนลง
ไหน
โกดังข้างหลังเนี่ยโกดังใหญ่ๆอ่ะ
เฮ้ย แจ่ม
เออวงไอ้เหี้ย
อ่าไปรถกระบะใช่ไหม
อืม
กูไปโกดังแล้วกูจะมีรถปะวะ
มี
ต้องลุ้นว่าข้างหน้าโกดังกูมีรถหรือเปล่าเว้ยเชื่อแล้วกูไม่เห็นแต่แรก
นี่แหละคือเหตุผลที่กูไม่ลงต้นสายเพราะกูคำนวณวงมาละ
ไอ้โบมึงหัดจำไปบ้างนะไอ้เหี้ย
บริษัท ไม่ได้มีความเกี่ยวเวยเลย
ไม่งั้นมุกเหนื่อยเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไม่รู้ยังไม่รู้แหละก็มีเป็นไง
กูยังไม่ได้เอารถนะกูฟาร์มก่อน
ไอ้เหี้ย
งั้นมุกเหนื่อยเลยไอ้เหี้ยมึงดูดิเนี่ยมึงดู
ตายก็มีเป็นไงยังไม่รู้เลยแม่
แต่ไม่พวกกูนั่งคุยกันข้างนอกแล้วร้านบินอ่ะ
เออ
จ้า
ดูแล้วก็ศึกษาไว้แค่นั้น
จำไว้บ้างนะไอ้เหี้ย
เออ ให้มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบละกันในสัตว์
เออ ไอ้บับเบิ้ล
แต่ไม่เบอร์เบอร์เอ้ยต้องอาไปเหลือเป็ด
เออ
แกเพื่อน
ไอ้ก็ดังกู
พี่อะมองว่าวันเนี้ยถึงจะยังไงอะเราซ้อมมาถือว่าได้ประโยชน์อยู่นะ เพราะวันนี้ได้ไฟเยอะอยู่ แบบได้สื่อสารอะ
อืมถ้า
ต้องเล่นประมาณนี้แหละเล่นประมาณให้แบบให้ได้สื่อสารนะนะ
ถ้า
เออให้มันแบบคุยกันรู้เรื่องหน่อยว่าพอยมันต้องทำอย่างนี้นะ
เออ
ถ้าพี่ถ้าพี่พูดถึงอย่างนั้นน่ะคือแปลว่าพี่ไม่เล่นรัด
เออ
โอ้เป็ดมึงพูดอีกก็ถูกอีกไอ้เหี้ยเมื่อวานอ่ะเราอย่างแน่นเลยไอ้เหี้ย
เมื่อวาน เมื่อวานได้เมื่อวานได้เต็มเต็มเลยอืม
เมื่อวานผมสั่งแก๊งหกไปเดินอ่ะ
<laughs> แก๊งหกอะ
<laughs>
<laughs> เยอะจังอะ
ไอ้เหี้ยไทยคำอังกฤษคำด้วยนะเมื่อวานอ่ะ โอ้เชิดโอ้แม่งขาดนัดเดียวอะไรไม่รู้ยังแม่แต่ละอย่าง
<laughs>
โอ้ double headshot อ่ะสองหัวอะไรไม่รู้แม่งมาแต่ละอย่าง
อัดไอ้เหี้ย โอ้เราร้อยไหมฮะ
ใช่
ฟุกอะอย่างฟุกอะ lucky จัดเลย
โอ้ยมีกระบะอีกคันนึงเห็นละ
เฮ้ยกูข้ามไปฟาร์มฝั่งข้ามกันด้วยวะไปข้ามกลับมา
ข้ามไหนข้ามน้ำอ่ะนะ
อืม
โอ้ย อ่ามาร์คผมนะหน้าปืนบวก บวกไอ้นี่แม็กดำ
เก็บหน้าปืนมาให้หน่อยนะ
เดี๋ยว
แม็กดำน่าจะมีให้ทั้งทีม
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
หน้าปืนอ่ะขอเออ
แม็กดำน่ามีทั้งทีมเลย
น้าเปิดมันเก็บไว้ให้พี่
โอเคอย่าได้หน้าปืนอะ
เดี๋ยวเป็ดจะมาเก็บพอดีเลยกูไปด้วยนะไม่มีรถว่ะเช็คละ
อืมอืม
ก่อสามเหลือในตรงนี้แล้วก็มีแบริวเหลือด้วยเป็ดมึงเล่นแบริวปะ
เล่น เอ็ม โฟร์ อยู่แต่ไม่มีท้าย เอ็ม โฟร์ เลยวะ
ผมไม่เจอเหมือนกัน
กูเล่นโฟร์ไม่เจอท้ายเหมือนกันว่ะ แต่โกดังกูที่กูอยู่นะไอโกดังอิดอ่ะมีมีอีแบริว
อืมอาจจะต้องเล่นไปดิวถ้าไม่มีท้ายเอ็มโฟร์
แล้วก็มาร์คมาร์คสามอ่ะมาร์คสามเป็น เอส แอล อาร์ มั้ง
โอเคฟูเลยแล้วกันนะกู
แล้วก็แม็กดำ แม็กดำอีกนะเอ้ยอ๋อมาร์คสามคือแม็กดำเส้นเส้นเส้นปะคือแบริวกับ
ขาดชิดแพด
เอส แอล อาร์
โอเค
มาร์คสามแม็กดำหน้าปืนแล้วเนี้ยบลาบลาบลา
ขาดชิดแพด สกบไกล
พิกแพด
เฮ้ยพี่ได้นับปืนละ
สโคปไกล
โอเคพี่
เจอเดี๋ยวบอกที่แพดสโคปไกล
แค่คูณสอง
เจอได้หน่อย
แม็กดำเก็บไว้เผื่ออันนึงอีกคนนึงแล้วกันเพราะว่ากระเป๋ามันเหลือมาก
โตสวัสดีครับพี่
แต่ไอตรงเนี้ยไอตรงแบริวอ่ะเอ้ยมีคนอยู่ใกล้แบริวมีเกาะสามเหลือด้วย ขาดแค่กิฟต์อ่ะกูไม่มีกิฟต์
เออกูก็กิฟทำโง่ๆ
ไม่มีเหลือเหมือนกัน
เจอถ้าเจอแท่งเดี๋ยวเอามาเทรดเดี๋ยวกู
เก็บแท่งให้อันหนึ่ง เก็บแท่งให้อันหนึ่ง
เออ
เออเก็บไว้เพื่อนกูไม่เอ้าไอ้เหี้ยกูมีรถ
โอ้
เพิ่งเห็นไอ้เหี้ยเอ้ยตอนแรกนึกว่ารถแมป มันสีแดงๆไงไอ้เหี้ยพี่โฟเขาไม่บอกกูเลย
บี ของจริงนะเว้ย
ดูมันก็เล่นเอ็มสี่เป็ดกูมีท้าย เอ็ม สี่ ให้
ง่ายกูเดี๋ยวกูเล่นเบลลี่ก็ได้เพื่อน
โอเคกูทิ้งท้าย เอ็ม สี่ ใครเอาท้าย เอ็ม สี่ ไปจะได้ทิ้ง
อ้าว
เอาเอาเอาเก็บไว้
ถ้ามึงถ้าถ้ามึงจะทิ้งก็มาให้กู
ไม่พี่กินเอาหรือมึงจะได้แบริว
อ่ะ เบลลี่ละ
ไอ้มึงก็ไปเปลี่ยนแบริวพี่กินดิพี่กิน
คูณแปดให้อันหนึ่ง
เอ้ย
เล่น เอ็ม สี่ อยู่
ไม่กูเล่นกูเล่นไม่เร็วเดี๋ยวอยากอยากอยากเล่น
คูณแปดให้อันหนึ่งแล้วก็มีคูณ คูณหกให้อันหนึ่ง
เออ
เจอข้างล่างนะเป็ดข้างหลังเป็นคนมุดมาแล้วนะเพื่อน
อืม
แท่งมีสองอันนะ
เอาอันหนึ่ง
เออเอาอันนึงอ่ะ
มีนะปืนเหลืออันหนึ่งนะเอาปะ
ถ้าเปิดไปครบละไอ้ผมครบยัง
ครบแล้ว ขาดแค่เกาะ
ทิ้งแล้วนะงั้น เฟอร์เดตหนึ่ง
คูณสามใครเอาใส่สเปรย์ไหม
ไม่
แต่พัดไปดีครับ
ไอ้คุณเออไม่เอาไม่เอา
แต่ผมได้กลางกลางคูณกับสามอ่ะผมยังใส่คูณสามมินิอยู่เลย
มีคนแปดให้อีกอัน
ไอเออไอ้บอกไว้
ให้เป็ดเลยเป็ดไม่คูณอะไร
ไม่ไม่มันมีสองอันมันมีสองอัน
ไม่คือกูมีกูมีคุณแปดสามอันอ่ะ
เจ็ดเค
ได้แล้วบอกพี่ได้ละไอ้กระดังนี้ได้ละ
เอ้ยจุดรวมพลเราตรงไหนดีวะ
เนี่ย
ที่ที่มันไฮกราวหน่อย
เนี่ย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 
ต้องการเกาะสองว่ะ
เจอนะ ทำไม่ได้วะ
เล่นแค่ที่พีขีดเพราะเราจะเราจะเราจะตบกลับมาอย่างนี้ได้ไง
ออกมาได้ยังของนั้นอ่ะ
ได้เอาได้เอาได้
แม่งเกาะหนึ่งใกล้เหี้ย
ให้กูเข้าหมู่บ้านนี้ไหมเป็ด
แต่ฟาร์มข้างหน้าน่าจะมีอยู่นะบอกกอสองพี่ว่า เล่นไหนเล่นมาร์คหนึ่งเหรอ
ไม่ไม่เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้
โอเค
กูเล่นตรงนี้เลยรอเหี้ยเลย
โอ้มาหากูก่อนดิ
แต่ตรงนี้มันเป็นไฮกราวหมดเลย มาร์กหนึ่งจะไปแยกกักไว้ก็ได้แล้วแต่
ดีขับมาหากู
เออ
แต่ระวังด้วย
เอามึงเอาของเอามึงเอาของ
กลัวแค่คูณไกลเพื่อน
อย่าเลยพี่ว่าหนียากอ่ะ
เอาของไปเอาเอาไปฝากไอ้เป็ดด้วยดิ เนี่ยของพวกมึงทั้งนั้นเลยเฮีย
หัวเย็นเป็ด
แล้วกูไม่ได้เก็บเฮียอะไรมาเลย
แม็กดำเหลือเนี่ยบอกว่าปะ
ไม่เอาอ่ะกูต้องการเกาะ เกาะก่อน ตรงออปชั่นกูน้อย
แท่งให้เป็ดใช่ปะ
เออ
แย่
น้ำสี่ให้พี่กีนคุณแปดอีกอันหนึ่งนี่ของใครอ่ะ
โอ้ยไอสัตว์ทำไมหน้ามันต้องต้องทิ่มลงมาอย่างนี้วะไอ้เฮียรถอะ
ขอไอ้เป็ดขอไอ้เป็ด
รถติดเหรอเดี๋ยวกูชนให้
ทะลึ่ง ไม่ไม่ติดไม่ติดไม่ติด แต่ถ้ามันทิ่มลงมาอย่างนี้มันจะติดเอา
ไอเป็ดคือแท่งกับแปดนะ
เออ ขาดชิดแพดเลยอย่างเดียวเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเยอะว่าบี
ตอบแล้วแท่งกับแปด สี่อันเอาปะ
เอา เอาเอาเอามีอันเดียวเอง
อ่ะ drop ไปแล้วอันนึง
พี่ตอบให้กัน
อ้าวไม่ทันแล้วไม่งั้นผมจะ drop ของผมให้เป็ดแล้วผมค่อยมาที่พี่
คุณคุณสามยิงโดนเมื่อวานเนี่ยเฮียไม่โดนหรอกทิ้งด้วย
อ่ะท้ายพี่สโมกพี่เยอะไหมพี่กิน
ตู้เดียว
เทียบ
เงียบ
อ่ะเป็ดประเทศ
ครับ อยู่ให้เห็นรอบตัว
เออ
เดี๋ยวพี่ดูเส้นนี้ให้ อยู่
จะไปดูเส้นมาร์กเล่น
อ่าอยู่จุดที่เห็นรอบตัวไอ้โบกก็ดูเส้นนี้ไป
ดูข้างบนอยู่
เออ
ได้ละเกาะสองไอ้สัตว์
บ้านได้นะจริงๆอ่ะเหมือนบ้านน่าจะได้เลยอ่ะ
เออเราอยู่นี่
ให้กูไปอยู่ไปไหม
ไม่แล้วนะอยู่นี่แหละเพื่อนบ้านบ้าน
เออเดี๋ยวโดนทิมนะเนี่ย
เออ
บ้านมันหน้าทิมอยู่แล้วอ่ะ
ว่าที่โดนเจาะยางง่ายเลยมัน
อยู่นี่คือกูว่าเราค่อนข้างฟรีแล้วถ้าเราแบบ กลางอาณาเขตจริงๆอ่ะ
เนี่ยหลุมเนี้ยเล่นได้หลุมม้าเบียร์เป็ดเล่นได้เลยอ่ะ
เออ
เพราะบีเห็นเบบีเห็นเลย แต่ก็เล่นได้แค่ตอนนี้นะหมายถึงอ่ะ ตนได้แค่ตอนวงหนึ่งอ่ะแบบคนยังไม่เข้าอ่ะคือกลางอาณาเขตดักรถได้อ่ะ
ไอ ไอบีมึงดูไอนี่ยังไอ
อะไรเพื่อน
มหาเวทอะไอจูรสึไคเซ็นอะ
ดูดูแล้วดิ
เฮ้ยนี่ไงกลางอาณาเขต โบโบลักซ่อนนี่รู้จักเปล่า
<laughs> ไม่ใช่โบโบซ่อนเด็กไอ้สัตว์
อ๋อใช่เหรอโบซ่อนเด็กเหรอ
เออคาถามึงชื่อผิดไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียจำผิดเลย
ใช้มานาเยอะด้วยท่าเนี้ย
อืมไอ้ชำนาญเยอะแหละโบซ่อนเด็ก
ขาเขอสั่นหมดออกมาจากอาณาเขตอะ
<laughs> ตัดไปเลยอ่ะ
ด้วยเราจะตกของเราไอ้เหี้ยตกแต่นู่นละปลายวงเลยไอ้เหี้ย
บนเขามีคนละ
เข้าไหนวะที่มึงพูดเนี่ย
ลอดลอด
อ่ากูเห็นแล้ววิ่งตุ้ยตุ้ยตุ้ยมาเลย กูหลบดีกว่าหรือให้มันเห็นตัวเลยดีเพราะเราว่ากลางอาณาเขตของเราอยู่
อืมแล้วแล้ว เห็นเลยมันไม่มายุ่งกับเราหรอก
ไม่แต่มันไม่น่าเห็นดิเรากลางอาณาเขตอยู่มันต้องเข้าดินแดนเราก่อน
เออว่ะ เลอะอะไรเฮียเลอะเลือนละ
ยืนนิ่งว่ะไอ้กูว่าน็อกได้ว่ะเป็ด
เก๊
ก็ได้ป่าวะ
ตรงนู้นเลยนะ
เออไปเขาไปเขาขวา
แถวนี้เหรอไก่ค่า
ท่านท่านนักแรกได้คิววะ
พยายามนะคะ
เราเบิ้ลพร้อมกันสามสองกระบอกว่าได้อยู่นะ
อะไรค่ะพยายามค่ะ
เออเอาไปละ
ปล่อย
เผื่อมันกัดลิ้นตาย
ตัว อาร์ ด้วยปล่อยแต่มันเป็นปล่อย
สวย
กลางจัด
เออ
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ ฮะ ฮะ
ลูกเดียวจอด
ฮะ
แต่ถ้าเป็นตอนแข่งอะ
ฮะ
เรือเด้งขึ้นไปข้างบนมันก็ออกไปฝั่งร้อยนี่แหละ
ในใน
ไอ้สัตว์
ในวงน่าจะเป็นอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะดูจากพื้นที่แล้วอะ
รถมาทางกู
ลองวิ่งไป
มาหลุมแน่เลยใช่ไหม
หลุมหลุมหลุมนะกูหลุมนะกู
ใช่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 จะมาหลุมเรา
เฮ้ยมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูไอ้เหี้ยเนี่ย
มาใช่ไหม
มันไม่เห็นกูเหมือนกันมาคันนึงมาคันนึง
เอาพี่ก็เราไป
ตัวน็อกตัวหนึ่งโคตรซาก
วิ่งหนี
วิ่งหนีไปละ
ตัวหน้ามึงสับหนีไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวหน้ากูตัวนึง
ไม่เอาใช่
หน้ากูตัวนึง
สามมักสามเลยเหรอ
เออหน้ากูมาตัวนึง
ใช่ใช่ใช่ตรงเนินมาสาม
เฮ้ยเอาไงเอาได้บี
พี่มาพี่มาเนี่ย ไอ้เนินหน้าเป็ดมีตัวนึงเป็ด โลไปสองเมตร ไม่ได้ว่ะเป็ดเนินมันเป็นเนินแบบเนิน slope เพื่อนช่วยได้อะเพื่อนมันอะ
ไม่ไอโบอะไอโบมึงขับรถมาตรงบ้านมาร์กหนึ่งอะฆ่าได้เลย
บ้านมักหนึ่งเหรอ
ใช่ โบเร็ว
ต้องขับไปเอารถใคร
น้องหนึ่ง
ตัวรถน็อกอันนี้ตัว
สวยสวย
ตีนี้ตีนี้ไม่ครบตีนี้ไม่ครบเพื่อน
รถน็อก
บีมันเราวิ่งไปช่วยมันเราวิ่งไปช่วย
อ่ะพี่ฉีกมาแล้วบี
กูกูเล่นสบายกูเล่นสบายกูเล่นสบาย
เออเออ
มาบีพี่ฉีกมา
โดนรับแล้ว
อ้าว
หลังมาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าระวังหลังให้ดี
โอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมู่บ้านก็มีสัตว์ไม่คุ้มหรอกอย่างเงี้ย
อ๋อบนบ้านบนบ้านยิงเออบนบ้านยิง
เออ
โดนลัดจนกระทั่งไอ้นี่เลยเนี่ย
ปล่อยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
มันอยู่แถวรถเป็ด
เออไอ้โบถ้ามึงถึงมาร์กหนึ่งใช่ไหมมึงจะมึงจะส่องขึ้นมาอย่างเงี้ยมึงเจอมันเลย
เออ หางคุยกันไม่รู้
เดี๋ยวพี่กลับไปดูหลังนะ
เฮ้ยหลังก็มาหลังก็มาหลังก็มาแถบแถบถนนกระดังอ่ะ
ครับผม ไม่ไม่เรายังเล่นได้กูไม่โดนอะไร
ใช่ใช่สบายสบายเลยสบายแคบด้วย
เฮ้ยเฮียเขาบอกกูเป็นคน
ลองไม่กิน
กูไปเขาว่าให้กิน
จริง จริงไอ้สัตว์ถามจริง
เป็นมาหอยรถหนีแล้วเพื่อน
เออไม่เป็นไร
ฟังกูฟังกูนี้ตอนนี้ตอนนี้มีคนจะวิ่งใส่เราเยอะมากเลย
หนีหนีกันแล้ว
เออ หันมา
เฮ้ยเป็นเฮียกูไม่ได้สัตว์
มัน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 มาหลุมพี่กินแล้วนะลงมาแล้วตรงนี้มากู
เออ มายังมีโบโบอยู่
เฮียกูวิ่งกลับมาไอ้สัตว์หลุมกูสามตัวช็อกเลย
ให้กูเล่นให้กูเล่นตรงนี้ก่อนเนาะ
เออระวังโดนชนนะ
เออกูกูกูเตรียมรถไว้หนีกูเตรียมรถไว้หนีก่อน
เฮ้ยมันตายไปหมดแล้วป่ะน่ะ พีฆ่าไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เออตายไปตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ตีนี้มันไม่ครบตีนี้มันไม่ครบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
สัตว์เอ้ย
เมื่อกี้มันยิงพี่กินจากตรงมาร์คสี่ใช่ปะ
ไม่ไม่นี่เลยนี่เลย
แต่มันวิ่งลงมามาสามแล้ว
ตรงที่พี่เล่นเลย ตรงที่พี่เล่นเลยเป็ด
อ๋อ
นี่ไงเอารถพี่กีแล้วเนี่ย
อ้าว ไม่ไม่มันมันก็อยู่ในหลุมดิ
เออ
เออแต่ว่ามีเพื่อนค้ำ
เอาโอเคพูดเล่น
เอามันมันมันมีเพื่อนค้ำถนนด้วยเป็ด
ถนนไง
ไม่บอกครับ
มาเล่นอย่างงี้เพื่อนเออเดี๋ยวกูกวาดอากาศน้ำเงินให้เป็ด มาเล่นแบบแถบเนี้ยแถบเนี้ยหมดเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็มีในมาสามอ่ะ
ไม่แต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 ่ซ้ายเราไม่มีไง
เออแล้วก็แล้วก็บ้านบ้านมาร์กูมี
เฮ้ยบอกปะ
เป็นไปได้พี่ไม่ไม่รู้มันหนีไปไหนเนี่ย
เนี่ยเอเอ โอ้
กูเดี๋ยวกูแทนตำแหน่งไอ้โบเอง
กูอยู่หัวหลุมเหมือนเดิม
พี่กินรถผมอยู่ตรงใกล้ๆพี่อ่ะในหลุมอ่ะตรงเนี้ย
ว่า ก่อนจำไว้ก่อน
เฮ้ยรถหน้ากูเหลืออีกคันนึงว่ะกูไปเอาเข้ามาเก็บดีป่ะวะ
ไม่เป็นไรแค่นั้นพอ
แต่กลัวตายอยู่เออ โดนล้าจะแม่กำหมัดว่ะฮ่า
เออตัวแล้วจะในซ้อมเลยสัส
ล้าเร็วด้วยนะ
เร็วจัด
ไอ้เหี้ยงานเร็วจริงๆพวกมึง
อันบอกของจริงอ่ะก็ไม่ลงมือ
เพราะว่าเพราะว่ากูนี่ไงกูยิงแล้วมันแบบมันมันเข้าสมบพอดีไงกูไม่สามารถซ้ำได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียนั่นก็ซ้ำให้มึงไงช่วย
ตอนไหนแล้วคุยเลย
ไอ้ไว้สัตว์
ว่ากูเหรอ เดี๋ยวมาดิมาดิดูวงดิ
ไอ้ไว้สัตว์
เจ้าขาเนี่ยมันยิงไม่เลิกเลยนะไอ้สัตว์กูนอนแล้วไอ้เหี้ย
ค่าแก้แค้นจริงไอ้สัตว์
เปล่า เอช เอส อาร์ นี่เปล่ามีโอกาสนะ
ไอ้โบคุมซ้ายอยู่โอเค
กูคุมไปแล้วเพื่อน
โอ้โหไอ้ยับไอ้เอสอาร์อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยยิ่งมันทำให้กูรำคาญอะมาขามอะมันเอาสไนยิงกดหัวกูยับเลย ทำกูรำคาญมากเลยเหี้ยต้องรอวงต่อไปมันถึงจะออกอะ
ก็เดี๋ยววงหน้า เออก็เดี๋ยววงหน้ามันค่อยฆ่ามัน
ที่ว่าอยู่หน้ากู
เออ
เอฟ วาย แล้วก็มี
หาสติลได้ปะ
A ทีม
หรือว่ามึงอยู่บ้านเลยเหรอ
ไม่กูอยู่บ้านแล้วกูยิงเปิดจุดเรื่อยๆเลยว่าบ้านนี้มีคนอะ ไปเรื่อยอะ จะได้ไม่ชนกู A ด้วยทีม
เอ เอ ด้วยทีม
อะไรเนี่ย
หมู่บ้านบอลต่ำๆสองตัวนะรถที่ค้างตรงนี้
โอ้ไอ้เหี้ยคนตายกันหมดเลยไอ้สัตว์ ซัดเหี้ยขนาดนั้นวะ
ตัวมันเข้ายากไง
เหรอ
ต้องเปลี่ยนเป็นคิว
อ๋อ
ก็พูดตรงนะตอนแรกเลยอ่ะเนี่ยของเราหมดเลย <laughs> แต่เรารับไม่หมดไง <laughs> หลายทางเกิน เฮ้ยพี่กินตรงนี้มีคนมาแล้วมาผมนะ ทับสามเป็นมอเตอร์ไซค์ไหลมาอาจจะเป็นตี้บ้านแยกมา ไม่ก็ตี้
E E อีซี่บวกกันซ้ายบนกูอีก
ตี้ตี้ตี้ไม่นัดไอ้ตี้ลอสอะตี้ลอสแยกมา ก็เลยต้องขับจากตึกนี้ออกมาด้วย
บ้านนี้ก็มีคนละ
เฮ้ยมุมกูมันไอสัตว์ไอที่นี่ห้าวเกิน เอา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 เดี๋ยวก่อนทะลึ่งทะลึ่ง
อ๋อเฮียโกดังฮะ
ใช่พี่ไอที่มันอยู่แบบ
ไปเลย รถมาหากูแล้ว
รถโง่ๆ
รถมาหน้ากู
เออ
ไปขับทะลุไปหาพวกมึงตัวเดียวมันขึ้น รถจะระเบิดรถจะระเบิด
เฮ้ยพี่เกมพี่เกม
จอดจอดมาหน้ากู
อะไรกูต้องซ้ำ
เอาแล้วบอ
ตายละตายละ
โอเค
ครับ
ตัวเดียวเหรอ
หายใต้ยังเป็ด
ใช่ใช่ตัวเดียวตัวเดียว
มันหา
หายใต้ยังเป็ด
มันหามันหายซ่าเลยวะ
<laughs> ตานักไอสัตว์ไปไปรอล็อบบี้
กูก็เตะตี้ค้าไปแล้วอย่างซ่าเลยเฮีย แม่งมายืนแบบว่าไอ้นี่เลยอะ
เนี่ยดูเลยบี
โต้งเลย
พี่กับบีพี่ไอเป็ดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย รถแดงไอสัตว์ อ้าวเกิน
พี่กินดูที่นี่พี่กิน
พี่ว่ามันดูชิวนะห้องนี้
ตายก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ตอนแข่งกล้าเล่นอย่างนี้เหรอวะไอ้เหี้ยถามจริง
รถมา
เออ
กูอีกแล้ว
ไปไปไป
กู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 อยู่กับมึงเนี่ย
คุยแล้ว เดินไปเดินไป
เฮ้ย บ้านที่มันมีอะไรวะ
อ่ะไอ้เฮียก็ท็อปอ่ะ <laughs> ชนได้ก็ท็อปอ่ะ
แหมกูถามจริง
โอ้โห
โอ้โห ถามจริงๆเถอะ
กูว่าเราต้องบล็อกเส้นหนึ่งแล้วป่ะเพื่อน
เออ
เป็นกูปะล่ะ
เออกูวิ่งมาทางเส้นพวกมึงเนี่ยเส้นมึงเนี่ย
เอาแค่นี้
ตรงกูยิงฟรีเรื่อยๆเพื่อน
มึงก็อยู่ไปมึงมึงก็อยู่ไป
ถ้าจะยิง
พี่มองว่
เออ
กูอยู่อยู่
า พี่มองว่าเส้นโบมันไม่น่ามาตีเราปะวะเป็ดพี่มองว่าไอ้ที่ เอ พี มีโอกาสที่จะมาหาเรามากกว่าเส้นนี้ปะ
มันก็มันก็มันก็เล่นแค่ตรงแถวนี้แล้วป่ะพี่
ใช่ไหม
มันก็เล่นแค่แถวนั้นแหละ
มีคนอยู่ประมาณแบบป่าเบียร์
ผมว่ามันน่าจะเล่น mark หนึ่งไอ้ตัวนั้น
เขาที่เป็ดไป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 เห็นปะ
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วละ
เปิดเปิดได้นะพี่รออยู่
เออเปิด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 
เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้
เอาไอ้สัตว์
มันคือทีอีป่ะเราดันเข้าไปเอาดิ
ได้พี่ตามมา โผล่มาโผล่
ตรงเอนะเออยู่ด้วยนะเป็ด
เออเออโผล่มาโผล่
เออ
เอเหมือนอยู่ตรงโกดังมาสาม
อันนึงอันนึงมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตัวนึง
เออ กูเห็นละเออ
เนี่ยเป็ด
เปิด
เนาะ
น้องอีกอันนั้นเอฟนั่นคนละตีกัน
ติดติดกันไว้นะถือปืนกลกันไว้ด้วยระวัง
เออ
เออเออ
ไม่เห็นมุมแล้วอ่ะ
พี่กินเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เออเออเดี๋ยวพี่จะเน็ตไปตรงที่มันน็อกอะ
เดี๋ยวค่อยเน็ตเดี๋ยวค่อยเน็ต
เอาพี่เน็ตไปแล้ว
เพื่อนมากำลังขับมอเตอร์ไซค์ไปชุบตรงที่กูยิงน็อก
เออพี่กินระวัง
เออ แล้วจากขวาไกลวิ่งกำลังวิ่งมาชาร์จ
เห็นละเห็นละเห็นละ
พี่ยังไม่ยิงนะพี่ยังไม่ยิง
ยิงดิยิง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 พี่ยิงยิง
เกี่ยวโดนไปสามนัด
ล็อกตัวหนึ่ง ถอยพี่ถอยถอยถอยต้องถอยละ
เราเปิดยื้อนานไปแล้วนะ
เฮ้ยเราได้เราได้เราได้ทีอีมามันมันไม่ได้ชุบ
อ่ะไอ้เหี้ย
แสดงไม่อยู่
ไอ้เหี้ยเจเดนอ่ะมันไม่ชุบแล้วตีเจเดนอ่ะมากูตัดน็อกไปแล้วตัวหนึ่งเพื่อน
เห็นละ เออ ไม่ไม่อย่างงี้ทั้งนี้เราสู้ต่อเลย
สู้ต่อได้สู้ต่อได้มันเหลือไม่ครบ
เออผมนึกว่ามันมันชุบได้ มันยิงกันเองอยู่พี่กิน
เออพี่ดูมันอยู่ไหม
พี่กินดูกันไหมผมดูขวาให้เรามันตีกันก่อนแล้วเราเดี๋ยวเราค่อยแจม
ไม่ได้ ใช่ ใช่ใช่พี่ฟองปิดตาไว้ก่อนพี่เสี่ยวโดนบ้านยิงไหม พี่ฟองปิดตาไว้ก่อน
เรื่องสองเห็นหมด
ไอ้โกดังมีคนมาเป็ด
เออ กวางก็จะเป็นเพื่อนมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนี้เป็ด
บอกกันแล้วนะกู วายเนาะ
ไม่หลุมไม่หลุม
ลองทีลองที
เออเออ
ลองมันเนตมา
นี่โกดังนี่โกดัง
พี่กินผมชิดเนินหน้าได้ผมชิดเนินหน้าได้
เออเออ
พี่ดูซ้ายผมแป๊บนึง
ได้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 
พวกมึงดันใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำได้
กูจะออกมาแปดเดินหน้าเท่านั้นนะ
บีพวกกูจะเล่นปีกเล่นฝั่งนี้กันแล้วนะ
ได้เพื่อนได้เพื่อน
เป็ดพี่ไม่พี่พี่จะ
ถ้าถ้าต้องการถ้าต้องการกูเรียกเล่น
โอเคได้ชุดเดียว
แต่กูว่ามึงไหวอะมึงดันกันอยู่อะ
เออ
กูดูจอพี่กินอยู่อะ
พี่กินพี่กินดูซ้ายตลอดเลยพี่กินดูซ้ายขาดเลยผมเอาขวาให้
อ่าได้ได้ได้พี่เห็นตัวซ้ายละไปสมองเนี่ย เนินนี้สวยกว่าพี่ช่วยเป็ดได้สวยกว่าเนินซ้ายบนไม่ค่อยสวยแม่งเปิดเยอะ
โอเคโอเค
มันวนขวามันวนขวาแบบถ้ามันจะวนขวามันต้องกลับไปต่ำเลยเว้ยเพราะกูดูขวาอยู่
เยอะมาก
เออ
นี่เนินไกล
เมื่อกี้ระวังเมื่อกี้ระวังระวังระวัง
เออไม่โดนไม่โดนไม่โดนอะไรมุมพี่ปิดขวา เฮ้ย
โอ้โหยัดแม่ชุดเดี่ยวไอ้ที่
โคตรแบบเป็ดอันนี้ไม่เห็นวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะจริงๆว่ะมุมเนี้ยมันแบบ
รีเซ็ตได้ไหม
ได้ได้ได้เป็นทำมา
ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่กินอย่าชุบนะ
อ่ะไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
กูเข้ามาขยับเข้ามาอยู่ใกล้แล้ว
เออ
โดนไปอีกนิด
ต้องมาซ้อมพี่กีนเลยว่ะ
มาแล้วกูอยู่กับพี่กีแล้ว
ไปผมคลายไปก่อนไปเรื่อยๆก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นสอง
เล่นไปก่อนจนใกล้ตายอ่ะ
มันจะเอา
สอง
ผมค้ำอยู่หลังพี่กีที
สองสองคนยังซ้อนกันได้อยู่
เออเออ เป็ดแบบตัวอะไรมั้งเลย
มาจากข้างบนมาจากข้างบนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่กิน
เดินสองอ่ะ
มันโดนยิงมันโดนยิงมันโดนยิง ผมเนี่ยไป
เอาฮะ
มีไม่ครบด้วยเตียนอ่ะ
ขึ้นไประวังโดนขวาพี่
ไม่เห็นเนาะเจ๊ตลอดไม่เหี้ยเหรอจังหวะพี่เล่นซ้ายมันสวยปะเนี่ย
เอาละ
สวย
เหลือตัวนึงนะไม่ใช่ตรงนี้
ตัว บอกไว้ค่อยเล่นบอเราให้ให้ไอ้ที่มันมันช้อนให้เราไว้ไอ้ที่หนึ่งอ่ะ
ที่เดิมอยู่ตรงที่เดิมเลย
ได้แล้ว
เห็นแล้วนะกู
เออเออไอบีได้นะบอกบอกบอกเรามานึง
โอ้ยเฮียซ้ายอีกตัวหนึ่งยัดแม่
เดี๋ยวละ โอ้เย็ดโล
สองตัวบีเพื่อน
วิ่งถอยไปแล้ว เล่นเลย
ไอบีน่าปิดได้เลยสองตัว
เออสองตัวลงสองตัว
เอ้ยเสร็จ เชี่ย โอ้
ได้อยู่ได้อยู่บีมันเจ็บอยู่
เออระเบิดนะ เอ้าใครวะ
เฮ้ยได้ข้างหลัง เอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยข้างหลังมันโดนระเบิดตายเลยแม่
เอ้า ไอ้แบบ
ไอ้เหี้ยจะพูดว่ามันซวยหรือว่าไอ้เหี้ยบีแบบเทพดีวะไอ้แม่
ไอ้เหี้ย
เฮีย
ตายสองเลย
มันเป็นมุมสแนปว่ะมันเป็นมุมสแนปว่ะเป็ดแล้วพี่เล่นซ้ายบนไม่ได้อ่ะ
สวยดิ เออไม่เป็นไรพี่เราไม่เป็น
เออมันได้แบบชุดเดียวว่ะ
เราเราค่อยมาดูมุมกันใหม่ไป
เออมันได้แค่ชุดเดียวอ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อไม่เมื่อกี้มุมเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเห็นให้กันขนาดนั้นไง
ไอ้เหี้ยสองตัวไอ้เหี้ยสองตัวหลังเออไอ้สัตว์
ไม่ต้องบอกว่าพี่อะเห็นแต่พี่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นจากซ้ายหรือขวา
ที่ยังปั่น
มองว่า เดินที่ slope มันขึ้นมา มันขึ้นมาจากซ้ายสุดไงแล้วตาพี่โฟกัสที่แค่ตัวข้างหน้าอยู่ เลยประมาณนั้นแหละ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้บีมึงไปมึงมึงโหดเหรอวะ
ไม่เสียดายวะ
ไอ้เหี้ยตายสองเลยสัตว์
สองตี้ไง
เออไอ้เหี้ย
เออ
คือแป๊บเดียวได้สี่อ่ะ
เออเฮีย
สี่แต้มไอ้สัตว์
เฮีย สวยชิบหายแม่
ไอ้เหี้ย กำลังจะตบให้ตบตูดให้บีเลย
ไอ้บีมันหน่วงมาแล้วไง
เออดวงมาพร้อมไอ้เหี้ย
ตกตุ๊บโดนเลยมั้ง
มันมีคนอยู่
เออยังเหลือ
มันต้องมีตัวซ้ายอยู่อีกตัวหนึ่งไอตัว
F อ่ะเออ
ใช่ใช่ที่มันล้าที่มันล้าพวกมึงอ่ะ
ที่มันฆ่ากูเออที่มันฆ่ากูไก่เป็ดใช่
ใช่ใช่ ประมาณ mark สี่ชื่อตัว F ตำหน้าน่าจะเข้าบ้านแล้วมั้ง
เฮ้ย
มาดิ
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 ผมอะ ThanawatTH ครับ แค่นั้นแหละ นี่ไงตายซะไอ้เหี้ย
อ้าวเย็ดแม่เหลือตัวเดียว
มันตื่น
กูก็หาตั้ง
เออ
เต้นเหรอวะ
นานไอ้เหี้ยพอยิงเข้าหัวด้วยนะไอ้สัตว์
มันตื่นเต้นเหรอวะ เอ้ยไปกินข้าวต่อ
<laughs>
กินข้าวต่อเว้ย
การ save ดีครับ
ไอ้เดี๋ยวก่อนพี่กินผมว่าพี่อาจจะต้องอยู่ที่เดิมปะที่เดิมมันเห็นปะวะ